ได้แล้วเว้ย
เนี่ยเราออกเลยไม่ต้องยิงกับใคร
เฮ้ยไข่แดงมาแล้วเว้ย
โอ้เจอกันทีไอ้สัส
เออ
ไอ้ เอาเว้ยเอาเว้ย
มาพี่ปิ๊ก
โลกแห่งประตูมายาที่รักเห็นยัง ถังน้ำมัน
เฮ้ยคิดถึงถังน้ำมันว่ะ
<laughs> ว้าว เฮ้ยอยู่ดีๆกูก็วิ่งไป ถังน้ำมัน โอ้โห slow life
มองกดวิทยุ พี่ปิ๊กทำเป็นปะ
กดเพลงฟังมีวิทยุด้วยเหรอทำไมของพี่เป็นเพลง
ไปไหนต่อวะ
ก็ไอ้เครื่องเล่นเพลงไง
เอานั่นคือวิทยุเหรอ
อืมเรียกเป็นวิทยุ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมันจะเป็นเหมือนไอ้นี่ปะเนี่ยอ๋อมันเป็นเหมือนไอ้นี่เลย
เอ้าเชี่ยกูเจอบอสต่อยเอ้า
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
ตกใจ
อย่าโลก
หลอนหมดแล้วกูไอ้เหี้ย ทำไมกูอยู่เดียวโอ้ย โอเค
มันอยู่คนเดียวแล้วพี่เดินเดี๋ยวผมดูจอพี่ดีกว่าวะ
อ๋อน่ากลัว เร็วโอ้โหหนังผีจัดเลยโอ้โห
ช้าๆนะ แหลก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 
โอ้ผี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเดิน stream พี่กระตุกอ่ะเนี่ยพี่พอเห็นหยุดก่อนหยุดก่อน หันหลังเดินเลยถ้าประตูปิดอะหันหลังเดินนะหันหลังเดินออกประตูนั้นไปเลย
โอเค โอเคโอเคโอเค
พี่พิกอยู่ไหนแล้วอะ stream ดิ stream จอด้วยเดี๋ยวพลาดแล้วมันไม่ได้นะ
ชิบหาย
เนี่ยพี่มาแล้ว พี่อยู่ในห้องระเบิดแล้วใช่ไหม
เอาขึ้นมาแล้ว
มันต้องเราต้องตายยังไงก็ตายไอ้ตรงเนี้ย ทำอะไรไม่ได้
อ๋อโอเค โอ้ตาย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 
พี่พิกก็อยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
อยู่ห้องไอ้ลิฟต์แล้ว ห้องตายเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงพี่เลยวะอ๋อเข้าลิฟต์ไปแล้วใช่ปะ
อะไรแล้วตรงเนี้ยแล้วตรงนี้ต้องทำอะไรอ่ะ
เข้าลิฟต์แล้วเข้าลิฟต์
ตายเหมือนกันรอนุกรอนุกรอนุกลง
โอเค
แหละอยู่ที่เดียวกันแหละบรึม โอเค
รอแล้วปะจบแล้วปะโอ้โห
รอลง เฮ้ยเพลงมาแล้ว
เออ เออมาแล้วนี่ไง อะไรบอยอ่ะ
เฮ้ยโหลดแป๊บนึงรอนุกอยู่ผมช้า
เอา
วู้ วู้ แล้วลงไปยิงเขาต่อได้ไหม นี่ไงนี่ไงพี่ไข่แดงไข่แดงมาแล้ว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 ทุกคน ได้แล้วเว้ย
เนี่ยเราออกเลยไม่ต้องยิงกับใคร
เฮ้ยไข่แดงมาแล้วเว้ย
โอ้เจอกันทีไอ้สัส
มาแล้วแล้วผมมา
ไข่แดง
มาลำบากที่ปลาย
ไอ้พี่กายใช้นก
จ้ะ เอาดิ เออ ถือนกดิถือนกถือนกดิ หนึ่งสอง
นกไงอ่ะ
กดตรวจสอบอ่ะหนึ่งสองสาม
คือไงวะ
เออ ไข่นก เวอร์อันเบลเลอร์เลย
โอ้ยเสียงเพลงแม่งดังว่ะ
<laughs> กว่าจะผ่าน โอ้ย
โอ้โห
โอ้ข้างล่าง
เป็นไทยสักที
<laughs> ยังมีไข่อีกไข่อันอื่นพิกยังไม่หมดน้อง